สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะอีกประมาณเดือนกว่าๆนะคะดาวพระราหูนะคะจะมีเกณฑ์การโยกย้ายราศีจากที่ทับลัคนาของท่านไปสู่เรือนวินาศนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อท่านนั้นนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในวันที่30มีนาคมปี65นี้นะคะดาวพระราหูค่ะเขาจะย้ายจากที่ทับลัคนาของท่านมาอยู่ในเรือนวินาศนะคะและก็อยู่ไปเลยนะคะจนถึงวันที่17ตุลาคมปี66ค่ะตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งนะคะเขาอยู่ตรงจุดนี้นะคะจะส่งผลกับท่านในเรื่องของการงาน 100% เลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวดวงนี้ค่ะเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศได้ตำแหน่งเทวีโชคก็แสดงว่าการงานของท่านนะคะตั้งแต่วันที่30มีนาคมปี65เป็นต้นไปจนถึงวันที่17ตุลาคมปี66นั้นนะคะการงานของท่านก็จะดีเด่นกว่าปี64ที่ผ่านมานะคะเรามาย้อนความกลับไปสักนิดนึงนะคะเมื่อวันที่10กันยายนปี63ค่ะดาวพระราหูดวงนี้นะคะมาทับที่ลัคนาของท่านและก็อยู่ยาวมาเลยนะคะจนถึงวันที่29มีนาคมปี65นี้นะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องการงานเป็นอย่างมากเลยนะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยทำงานอยู่ดีๆก็โดนปลดออกจากตำแหน่งบริษัทห้างร้านอาจจะโดนปิดไปดังนั้นนะคะในเมื่อการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้นะคะก็มีผลกระทบไปถึงเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะรวมไปถึงนะคะความรักความผูกพันด้วยนะคะมีปัญหามากมายเลยเพราะในช่วงระยะเวลานั้นนะคะดาวพระราหูที่ทับลัคนาของท่านนะคะเขามีตำแหน่งเป็นนิจนะคะนิจก็คือว่า อ่อนแรงไม่มีแสงไม่มีพละกำลังแล้วก็ หรือบางท่านนะคะทำงานอยู่ดูดีก็อาจจะตกจากตำแหน่งก็เป็นไปได้นี่คือลักษณะของดาวพระราหูที่เป็นนิจค่ะแต่พอมาวันที่30มีนานี้นะคะที่ดาวพระราหูย้ายมาอยู่ในเรือนวินาศของท่านได้ตำแหน่งเทวีโชคตำแหน่งเทวีโชคนะคะก็ใกล้เคียงกับตำแหน่งราชาโชคก็หมายถึงว่าการงานเมื่อเข้ามาตรงจุดนี้นะคะท่านจะต้องเลือกงานให้ถูกกับตรงดวงดาวเข้าโคจรนะคะท่านก็จะได้งานในลักษณะที่ว่าจะทำให้ท่านนะคะได้กำไรมากๆหรือทำอะไรลงไปไม่เหนื่อยมากแต่ได้ผลประโยชน์ที่ตอบแทนมาก ดาวเทวีโชคนั้นคะจะมีความหมายในลักษณะว่าท่านไม่ต้องเหนื่อยท่านไม่ต้องลำบากมากมายนะคะผลประโยชน์ที่ได้ก็จะได้มากนั่นเองนะคะในเมื่อนะคะดาวพระราหูนี่นะคะเขามีความหมายถึงนะคะบางท่านก็อาจจะเรียนทางด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ก็คือนักการเมืองต่างๆนะคะรวมไปถึงนะคะบางท่านก็อาจจะมีโรงงานผลิตเหล้า ขาย เหล้าขายเบียร์เปิดผับเปิดบาร์อาบอบนวดขายหวยขายเบอร์นะคะหรือขายของมือสองอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะบางท่านก็จะเป็นดาราก็มีนะคะหรือรวมไปถึงนะคะบางท่านก็อาจจะเป็นนักบินค่ะกรมสรรพากรนะคะหรือบางท่านก็อาจจะขายของก๊อปปี้ขายของแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะบางท่านก็ขายของออนไลน์ซึ่งในตรงจุดนี้นะคะดาวพระราหูก็คือภพการงานของท่านใช่ไหมคะโคจรไปอยู่ในเรือนวินาศเรือนวินาศก็คือเรือนที่ไม่เปิดเผยเรือนที่ปกปิดซ่อนเร้น นะคะหรือจะเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะคะดังนั้นท่านผู้ชมลองเอาคำพยากรณ์ของจิรานะคะไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับงานของท่านนะคะจะได้ประโยชน์ตรงนี้มากที่สุดเลยนะคะ และดาวพระราหูนะคะที่อยู่ในเรือนวินาศเช่นนี้นะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะว่าดาวราหูในดวงเดิมของท่านนะคะให้คุณหรือให้โทษท่านมากน้อยเพียงใดนะคะถ้าดาวพระราหูนะคะให้คุณกับท่านนะคะตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นผลดีสำหรับเรื่องการงานของท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะแต่การที่จะรู้ว่าดวงดาว ดวงนี้นะคะอยู่ในภพเรือนอะไรที่ดีก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าลัคนาราศีพฤษภนะคะจะต้องได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะความแม่นยำก็จะมีมากกว่าค่ะและเมื่อผูกดวงไปแล้วนะคะก็จะทราบค่ะดวงดาวอีก10ดวงของท่านนะคะอยู่ในเรื่องอะไรดาวพระราหูให้คุณให้โทษท่านอย่างไรนะคะแต่ในตรงจุดนี้นะคะเป็นการเพียงแต่เอาลัคนาราศีพฤษภค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรย้ายราศีในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวอีก10ดวงของท่านไม่ได้เอามาพยากรณ์เลยนะคะท่านผู้ชมก็ต้องเอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นแนวทางนะคะเผื่อมีอะไรเข้ามาในช่วงหลังจากวันที่30มีนาคมเป็นต้นไปท่านก็จะได้เอาคำพยากรณ์ของจิราไปปรับกับการงานไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ เมื่อดาวพระราหูอยู่ในเรือนวินาศเช่นนี้นะคะก็ขอฝากชาวลัคนาราศีพฤษภอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือในช่วงระยะเวลานี้ประมาณ1ปีครึ่งเป็นต้นไปนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะจะต้องมีสตินะคะใครก็ตามนะคะมาขอร้องให้ท่านช่วยอะไรหรือใครก็ตามชักชวนท่านไปทำงานอะไรนะคะขอให้มีสติและก็พิจารณาให้ดีๆนะคะระวังจะเป็นในลักษณะเตี้ยอุ้มค่อมเพราะดาวพระราหูเมื่ออยู่ในเรือนวินาศนะคะท่านก็จะสงสารคนอื่นและก็ช่วยคนอื่นจนตัวท่านเองอาจจะเดือดร้อนก็เป็นไปได้นะคะขอฝากตรงจุดนี้ให้ท่านเอาไปพิจารณาด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะมีความร่ำรวยในเรื่องของเงินทองการงานมั่นคงนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะขอให้ชีวิตที่มีความสุขไปตลอดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ